ลูกทำตาที่หยดหน่อย ไหนไหนทำยังไงที่หยด จะพาไปลง YouTube ช่องของเป้งก็มีเอาบอกมือสิ เอาบอกมือบอกมือ <laughs> ไอ้หลานไปนี่ หลานไปดูที่หยดทุกท่าน ไม่กลัวแล้วนี่ที่หยดเอ้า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  เอ้า กำลังผองข้าว โอ้ยเพื่อกู้เบิร์ดนี่ก็ดีซื้อได้380พี่ไก่เอาไดนะพ่อใหญ่ ลืม
พี่ไก่
พี่ไก่เขานับอยู่นะเขาลืม
300
เอารถบอกไปเทลงอยู่
ปีนี้ก็จะได้389กระสอบเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เกี่ยวเนาะ
ออกก่อนพี่ไก่ มันมาแรงๆบ่
เออมารีมันมักเข่านาแหละมันมักแรงแรง ทุกท่านค่ะ
โทษทีไม่ทำเพิ่น
ด้วยที่หยด
หน้าทงเนาะหน้าโคก ไม่ทำตาดีๆเร็วๆ